ไปไล่ทางดีเนาะ เออแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ดี ตอนเด็กๆอ่ะ ตอนเด็กๆจำได้ไปให้พรที่ หัว โกบเกีย อาพรอาจารย์ทรก็ แล้วก็ จะกลับแล้วอาจารย์ทรสั่งว่า ขึ้นไปเก็บผักใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวอีน้อยเออไปก็เอาจักรยานไปให้กำเด้ออีน่ะ ทั้งที่ดาก็มีจักรยาน ทีนี้เสร็จ ลืม ลืมมาถึงอาจารย์อ้าวไหนบอกจักรยานมาล่ะ นี่ดาก็เออเดี๋ยวไปเถอะฮุบไปเอามาเถอะทั้งที่เป็นขี่จักรยาน แล้วดาก็เดินกลับ นึกกลัวอันนั้นเดินทันนั้นนะ เออ เป็นขี่จักรยานให้นี่เป็นไปเอาเองน่ะ แจ้งเขาไปเอา เออ ความหลังเมื่อครั้งเด็กๆ
แล้วแม่ก็ขี่รถเราไป
เออแม่ก็ขี่จักรยานกลับบ้านเขาก็ย่างกลับบ้าน เผื่อไปเอาจักรยานให้คนที่ขี่จักรยาน ชวนเที่ยวป่าค่ะ นี่ค่ะ จ้ะ กรุณากดไลค์กดแชร์ช่องสุรัตน์ดา ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ